สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เข้าใจหลักการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม 2. แสดงวิธีทำเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ 3. รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 100 และ 1,000 สามารถเขียนเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง และ 3 ตำแหน่งได้ตามลำดับ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม ในกรณีที่ตัวส่วนเป็น 10 100 และ 1,000 กันนะคะ ข้อที่ 1 เศษ8ส่วน10 สามารถเขียนในรูปทศนิยมได้ทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเศษ8ส่วน10 เท่ากับ 0.8 ข้อที่ 2 เศษ115ส่วน100 สามารถเขียนในรูปทศนิยมได้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเศษ115ส่วน100 เท่ากับ 1.15 ข้อที่ 3 เศษ775ส่วน1,000 สามารถเขียนในรูปทศนิยมได้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเศษ775ส่วน1,000 เท่ากับ 0.775 เรามาดูตัวอย่างการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม กรณีที่ตัวส่วนไม่เป็น 10 100 และ 1,000 กันนะคะ ข้อที่ 1 เขียนเศษ3ส่วน6ในรูปทศนิยม พิจารณาตัวส่วน ตัวส่วนเป็น 6 6 เป็นตัวประกอบของ 10 ใช่ไหมคะนักเรียน ไม่เป็น ถูกต้องค่ะ 6 เป็นตัวประกอบของ 100 ใช่ไหมคะนักเรียน ไม่เป็น ถูกต้องค่ะ ทำเศษ3ส่วน6ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ทำได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ นำ3มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2พิจารณาตัวส่วน 2 เป็นตัวประกอบของ 10 ใช่ไหมคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 2 เป็นตัวประกอบของ 10 2 คูณจำนวนใดเท่ากับ 10 2 คูณ 5 เท่ากับ 10 ดังนั้นนำ 5 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับ เศษ5ส่วน 10 เศษ5ส่วน 10 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ ทศนิยม 1 ตำแหน่ง จะได้เท่ากับ 0.5 ดังนั้นเศษ3ส่วน6เท่ากับ 0.5 ข้อ 2 เขียนเศษ 27 ส่วน 12 ในรูปทศนิยม พิจารณาตัวส่วน ตัวส่วนเป็น 12 12 เป็นตัวประกอบของ 10 ใช่ไหมคะนักเรียน ไม่เป็น ถูกต้องค่ะ 12 เป็นตัวประกอบของ 100 ใช่ไหมคะนักเรียน ไม่เป็น ถูกต้องค่ะ ทำเศษ 27 ส่วน 12 ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ทำได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ นำ 3 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับ เศษ 9 ส่วน 4 พิจารณาตัวส่วน 4 เป็นตัวประกอบของ 100 ใช่ไหมคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 4 เป็นตัวประกอบของ 100 4 คูณจำนวนใดเท่ากับ 100 4 คูณ 25 เท่ากับ 100 ดังนั้นนำ 25 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับ เศษ 225 ส่วน 100 เศษ 225 ส่วน 100 สามารถเขียนในรูปทศนิยมได้ ทศนิยม 2 ตำแหน่งจะได้เท่ากับ 2.25 ดังนั้นเศษ 27 ส่วน 12 เท่ากับ 2.25 ข้อ 3 เขียนเศษ 12 ส่วน 32 ในรูปทศนิยม พิจารณาตัวส่วน ตัวส่วนเป็น 32 32 เป็นตัวประกอบของ 100 ใช่ไหมคะนักเรียน ไม่เป็น ถูกต้องค่ะ 32 เป็นตัวประกอบของ 1,000 ใช่ไหมคะนักเรียน ไม่เป็น ถูกต้องค่ะ ทำเศษ 12 ส่วน 32 ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ทำได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ นำ 4 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน8พิจารณาตัวส่วน ตัวส่วนเป็น 8 8 เป็นตัวประกอบของ 1,000 ใช่ไหมคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 8 เป็นตัวประกอบของ 1,000 8 คูณจำนวนใดเท่ากับ 1,000 8 คูณ 125 เท่ากับ 1,000 ดังนั้นนำ 125 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับ เศษ 375 ส่วน 1,000 เศษ 375 ส่วน 1,000 สามารถเขียนในรูปทศนิยมได้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง จะได้เท่ากับ 0.375 ดังนั้น เศษ 12 ส่วน 32 เท่ากับ 0.375 สรุปการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม การเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เป็นตัวประกอบของ 10 100 หรือ 1,000 อาจทำได้โดย เขียนเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนนั้นเป็นตัวประกอบของ 10 100 หรือ 1,000 ให้นำจำนวนนับมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพื่อให้ตัวส่วนเป็น 10 100 หรือ 1,000 แล้วเขียนเศษส่วนนั้นในรูปทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง หรือ 3 ตำแหน่งตามลำดับ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เพื่อทบทวนความเข้าใจของนักเรียน คุณครูจะส่งใบงานไปในไลน์กลุ่มห้องให้นักเรียนทำ แล้วถ่ายรูปส่งมานะคะ และให้นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดในนนแมทของป .6 บทที่ 3 เรื่องทศนิยมชุดที่ 1 นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ